สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าเป็นกระเป๋าแพทย์นะครับกระเป๋าแพทย์เป็นกล่องหนังสีดำๆแบบนี้แล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใบใหญ่นะครับใบใหญ่ของเราก็จะมีตัวล็อกอยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราจะวัดขนาดก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดข้างในดูนะครับนี่ความกว้างของเขาก็คือแปดนิ้วนะครับแปดนิ้ว แล้วก็ความยาวนี่ครับเท่ากับสิบสี่ความสูงนะครับสิบอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ นี่เวลาลูกค้ากดก็จะกดแบบนี้นะได้แล้วครับหยุดก่อนนะครับหยุดก่อน นี่นะครับแล้วก็กดสองอันตรงนี้นะแล้วก็ดึ๊บขึ้นอย่างนี้เลยนี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้คุณลูกค้าก็ดึงนี่ดับออกด้านในมันจะเป็นโล่งๆแบบนี้ครับ นี่เราก็ใส่ปะกงปะก๊อตไปมันจะใส่ที่ขวดรัดได้ด้วยนะครับใส่พวกสายน้ำกงน้ำเกลือนะครับก็จะมีที่ล็อกตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นกระเป๋าหนังนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายบวกด้วยที่สำคัญอันนี้ใบใหญ่นะครับ เมื่อกี้เราดูใบใหญ่ไปแล้วใช่ไหมครับอันนี้คือใบเล็กนะใบเล็กของเราก็จะมีเครื่องหมายบวกเหมือนกันนี่แล้วก็มีแต่ว่ามีตัวล็อกอยู่ด้านหน้าใบเดียวนะครับมันก็จะเป็นกระเป๋าหนังเหมือนกันนะครับ ความกว้างความยาวของเขาก็คือเท่ากับสิบ สิบสอง สิบสองนิ้วนะครับความสูงความสูงก็คือแปดนิ้วนะครับ ความกว้างก็คือเจ็ดนิ้วอ่าโอเค เราก็จะมาดูด้านในกันนะครับนี่เปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะชิบนี่นะครับด้านในก็จะมีสายรัดเหมือนกันแบบนี้ นี่หากลูกค้าชอบนะครับสามารถสอบถามกับแอดมินของเราได้เดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะหรือจะมี คิว อาร์ code นะครับที่เป็น คิว อาร์ code ของแอดมินของเราลูกค้าก็สามารถสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ทักหาแอดมินของเราได้เลยนะครับจะมีแอดมินคอยดูแลอยู่สามสิบคนเลยนะครับคุณลูกค้าก็ทักหาได้เลยนะแล้วเรามีโชว์รูมอยู่ที่หน้าศิริราชนะคะหากชอบคลิปวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับหากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับแอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับตอบไวมากเลยหรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักหาแอดมินได้เลยนะครับหรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์แปดสี่ หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าเก้าแปดสองสอง นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับสนใจมาดูสินค้าได้เลยอย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายในสามชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ